ไมโครซอฟท์เปิดตัว Copilot Plus สำหรับ พี ซี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_Thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_Thailand ก็จะมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับวงการ AI กันอีกครั้งนะครับ โดยล่าสุดนะครับ Microsoft ก็ได้เปิดตัว Copilot Plus สำหรับ พี ซี โดยวางแนวทางไว้ว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ทุกวันนี้ต้องมาพร้อมกับชิปเซตที่มี NPU สำหรับเร่งความเร็วการประมวลผล AI หรือปัญญาประดิษฐ์ทำให้สามารถเพิ่มฟีเจอร์บางส่วนให้รันในเครื่องได้โดยตรง โดยเครื่องที่เปิดตัว Copilot Plus นะครับ ใช้ชิปเซตของ Snapdragon X Elite ที่โชว์พลังประมวลผลของ AI สูงกว่า สี่สิบ Trillion Operation per Second หรือ สี่สิบ ล้านล้านครั้งต่อวินาที โดย NPU ที่ใส่เข้าไปนะครับ จะเป็นฐานสำหรับรันโมเดลภาษาขนาดเล็กเฉพาะทาง ซึ่งจะรันการประมวลผล AI ในเครื่องได้โดยตรง คอมพิวเตอร์กลุ่มใหม่นี้จะได้รับฟีเจอร์สำคัญได้แก่ ฟีเจอร์ Recall จะเป็นการค้นหาสิ่งที่เราเคยมองบนหน้าจอของเราได้อย่างเข้าใจภาษา ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับ จะเป็นการเก็บภาพหน้าจอทุกห้วงเวลา แล้วทำความเข้าใจว่า หน้าจอนั้นเรากำลังมองไฟล์อะไรอยู่ หรือว่าเปิดเว็บใด ข้อมูลทั้งหมดนี้จะเก็บอยู่ในเครื่องของเราเอง ระบบนี้นะครับจะต้องการ storage ขั้นต่ำ สองร้อยห้าสิบหก จิก โดยตัว Recall นะครับจะกินพื้นที่ ยี่สิบห้า จิก เพื่อเก็บข้อมูล และข้อมูลนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สาม เดือนนะครับ ถึงจะลบออก ฟีเจอร์ Live Caption ลักษณะการทำงานก็จะเป็นแบบเดียวกับในโทรศัพท์ Android นะครับ ซึ่งจะรองรับการแปลงเสียงที่กำลังเล่นอยู่ในวิดีโอ แล้วแปลออกมาทำซับไตเติลรองรับถึง สี่สิบสี่ ภาษา รวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับ ฟีเจอร์ Super Resolution จะเป็นการเพิ่มความละเอียดภาพในเกม และจำกัดเฉพาะบางเกมที่รองรับก่อน และฟีเจอร์ Windows Studio Effect ซึ่งจะเป็นชุดฟีเจอร์ AI สำหรับแปลงภาพและเสียงสำหรับการประชุมออนไลน์ อย่างเช่นการเบลอฉากหลัง การปรับเสียงให้ชัดขึ้นสำหรับ application Copilot นะครับ ทาง Microsoft ประกาศว่าจะอัปเกรดเป็น จี พี ที โฟร์ โอ ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อรองรับการคุยกับ Copilot ได้ด้วยเสียงโดยตรง ซึ่งสำหรับระบบปฏิบัติการ Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็มี Copilot ติดตั้งมาให้แล้ว รวมถึงคอมพิวเตอร์ที่ใส่ชิปเซตที่ติดตั้ง NPU เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่มเปิดตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของค่าย Acer Asus Dell เอช พี Lenovo Samsung ซึ่งแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีชิปเซตรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ได้เกริ่นไปใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Qualcomm Snapdragon X Elite Intel Core Ultra AMD ryzen แปดพัน series ในที่นี้นะครับ ชิปเซ็ตที่มี AI อีกหนึ่งค่ายนั่นก็คือ Apple เอ็ม โฟร์ ซึ่งทาง Copilot Plus นะครับ ไม่ได้พูดถึงในเรื่องนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH Thailand อย่าลืมวันนี้